โพสต์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการ
ผู้ว่าลพบุรีนำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมสรุปสถานการณ์น้ำและการเตรียมความพร้อมจังหวัดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมสรุปสถานการณ์และการเตรียมความพร้อมจังหวัดในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยมีนายภูมินทร์ ปลั่งสมบัติผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมจากห้องประชุมชั้น 1 สำนักงานปลัดสำนักงานนายกรัฐมนตรีทำเนียบรัฐบาลโดยจังหวัดลพบุรีได้รับแจ้งจากศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลืออุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มว่าต้องการทราบข้อมูลอุทกภัยและการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา 9 จังหวัดประกอบไปด้วยชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพเพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งหมดรายงานต่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีประธานคณะกรรมการในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มในวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2567 เวลา 14:30 น.โดยนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าสำหรับในส่วนของจังหวัดลพบุรีมีแม่น้ำสาขาที่แยกออกมาจากแม่น้ำเจ้าพระยามีอยู่2เส้นได้แก่แม่น้ำลพบุรีและคลองชัยนาทป่าสักซึ่งสถานการณ์น้ำภาพรวมของจังหวัดอยู่ในสภาวะปกติทั้ง 11 อำเภอไม่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขังในพื้นที่ทั้งนี้ก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่เสี่ยงอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องโดยจังหวัดได้บูรณาการทุกภาคส่วนในการร่วมกันกำจัดวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำในแม่น้ำลพบุรีเพื่อเปิดทางน้ำให้ไหลผ่านสะดวกโดยกำหนดคิกออฟพร้อมกันในวันที่ 16 ตุลาคม 2567 โดยคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวีทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน